เรามาดู 4 ขั้นตอนของกระบวนการจัดทำบัญชี เริ่มต้นจากขั้นตอนที่ 1 การระบุและการวิเคราะห์รายการค้า ขั้นตอนที่ 2 การบันทึกรายการบัญชีในสมุดรายวัน ขั้นตอนที่ 3 การจัดทำงบการเงิน และก็ขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์งบการเงิน ต่อมาเรามาดูในแต่ละขั้นตอนนะคะของกระบวนการจัดทำบัญชีในรายละเอียด เริ่มต้นที่ขั้นตอนที่ 1 การระบุและการวิเคราะห์รายการค้า เมื่อเริ่มต้นจะลงบัญชี นักบัญชีมีหน้าที่จะต้องพิจารณาว่า รายการที่เกิดขึ้นนี้เป็นรายการค้าหรือเปล่านะคะ รายการค้าคืออะไร รายการค้าก็คือรายการที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบัญชี ทั้ง 5 หมวดนะคะ รายการค้าจะต้องสามารถวัดค่าเป็นตัวเงินได้ แล้วก็มีหลักฐานประกอบทุกรายการ เมื่อระบุได้แล้วนะคะว่ารายการที่เกิดขึ้นนี้เป็นรายการค้า นักบัญชีก็จะต้องทำขั้นตอนการวิเคราะห์รายการค้านะคะ นั่นก็คือดูว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นนี้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของบัญชีอะไรบ้างนะคะ ก็คือบัญชีสินทรัพย์ หรือว่าหนี้สิน หรือว่าส่วนของเจ้าของ หรือว่ารายได้ หรือว่าค่าใช้จ่ายนะคะ โดยการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของรายการค้า จะต้องคำนึงถึงหลักการตามสมการบัญชีนะคะ ก็คือจะต้องทำให้สมการบัญชีสมดุล จากนั้นก็จะต้องนำไปบันทึกบัญชี การบันทึกบัญชีทำโดยใช้หลักบัญชีคู่นะคะ หลักบัญชีคู่แปลว่า นักบัญชีจะทำการบันทึกรายการบัญชี 2 รายการด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันนะคะ ภาษาบัญชีก็จะเรียกว่าการลงรายการเดบิตหรือเครดิตบัญชีอะไร ต่อไปมาดูขั้นตอนที่2นะคะ การบันทึกรายการบัญชีในสมุดรายวัน ทีนี้ก่อนที่จะมีการบันทึกรายการบัญชีในสมุดรายวัน กิจการจะต้องมีการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าผังบัญชี หรือ Chart of Account ขึ้นมาก่อนนะคะ ผังบัญชีจะประกอบด้วย รหัสบัญชี แล้วก็ชื่อบัญชีที่กิจการจะต้องใช้ รหัสบัญชีจะมีกี่หลักก็ได้นะคะ จะเป็นตัวเลขอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นตัวเลขผสมด้วยตัวอักษรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากิจการต้องการให้รหัสบัญชีของกิจการเป็นอย่างไร การสร้างผังบัญชีหรือ Chart of Account ในกิจการต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ เมื่อสร้างผังบัญชีขึ้นมาแล้ว ผังบัญชีจะเป็นแนวทางที่นักบัญชีจะใช้ในการลงบัญชีของกิจการ ทีนี้มาดูการลงบัญชีหรือการบันทึกบัญชีนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เป็นการบันทึกรายการในสมุดรายวันขั้นต้น โดยทั่วไปกิจการจะใช้ระบบสมุดรายวันขั้นต้น 5 เล่มนะคะ ซึ่งประกอบด้วยเล่มที่ 1 สมุดรายวันขาย เล่มนี้จะเอาไว้ใช้ลงรายการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ เล่มที่2นะคะ สมุดรายวันซื้อ เขาจะเอาไว้ใช้ลงรายการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ เล่มที่ 3 สมุดรายวันรับ จะเอาไว้ใช้ลงรายการรับเงินสดนะคะ เล่มที่ 4 สมุดรายวันจ่าย ก็จะเอาไว้ลงรายการจ่ายเงินสด ส่วนเล่มที่ 5 สมุดรายวันทั่วไป อันนี้จะเอาไว้ลงรายการอื่นๆ ที่ลงรายการทั้ง 4 เล่มที่พูดมานี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือกิจการที่เลือกใช้ระบบสมุดรายวันขั้นต้น 5 เล่ม แต่ถ้ากิจการเป็นกิจการขนาดเล็ก อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องทำสมุดรายวันถึง 5 เล่ม จะเลือกใช้สมุดรายวัน 1 เล่มก็ได้นะคะ ในการลงรายการ ถ้ามี 1 เล่มเราจะเรียกว่าสมุดรายวันทั่วไป เอาไว้ลงรายการทุกรายการที่เกิดขึ้น นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลที่ลงบัญชีว่ามีมากมีน้อยแค่ไหน เมื่อลงรายการในสมุดรายวันขั้นต้นแล้วนะคะ นักบัญชีก็จะทำการบันทึกบัญชี อย่างที่2นะคะ ก็คือผ่านรายการจากสมุดรายวันไปบัญชีแยกประเภททั่วไป อันนี้จะอยู่ในหนังสือของนักศึกษานะคะ ในรูปที่ 6.5 หน้า 163 นักศึกษาจะเห็นว่ามันเกิดรายการขายสินค้าเป็นเงินสดมูลค่า 700 บาท และเขาลงรายการในสมุดรายวันทั่วไป นะคะ อันนี้แปลว่า กิจการนี้เลือกใช้ระบบสมุดรายวัน 1 เล่มนะคะ มีสมุดรายวันทั่วไปเล่มเดียวก็ลงรายการทุกอย่าง แต่ถ้าเขาเลือกใช้ระบบสมุดรายวัน ขั้นต้น 5 เล่ม นะคะ คุณเห็นไหมคะว่าการขายสินค้าเป็นเงินสด จริงๆแล้วถ้าใช้ระบบสมุด 5 เล่ม จะต้องเลือกลงรายการในสมุดรายวันรับ เพราะมันเป็นการรับเงินสดนะคะ ทีนี้ลงรายการในสมุดรายวันแล้ว เห็นไหมคะว่าเขาจะเอายอด 700 บาทนี้ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภท ก็จะเอารายการเงินสดไปลงในบัญชีเงินสด นะคะ ส่วนการขายสินค้า 700 ก็จะไปลงในบัญชีค่าขายสินค้า รูปที่ 6.5 นะคะ นอกจากจะแสดงตัวอย่างการผ่านรายการจากสมุดรายวันขั้นต้น ไปบัญชีแยกประเภทแล้ว เรายังแสดงให้เห็นถึงวิธีการลงบัญชีตามหลักบัญชีคู่นะคะ นักศึกษาลองดู ใน สมุดรายวันทั่วไปนะคะ ที่ครูวงกลมไว้สีฟ้า จะเห็นว่าอันนี้เกิดรายการค้าขึ้น1รายการนะคะ ก็คือการขายสินค้าเป็นเงินสด จะเห็นว่าการขายสินค้าเป็นเงินสด นักบัญชีลงบัญชีตามหลักการบัญชีคู่ ก็คือลง2บัญชี คือบัญชีเงินสดและบัญชีการขายสินค้า โดยใช้ยอด 700 เท่าๆกันนะคะ โดยยอดหนึ่งเป็นยอดเดบิต แล้วก็ยอดหนึ่งเป็นยอดเครดิต อันนี้ก็คือการลงรายการตามหลักบัญชีคู่ที่พูดไปเมื่อหัวข้อที่แล้วค่ะ หลังจากที่นักบัญชีทำการวิเคราะห์รายการค้า บันทึกรายการลงในสมุดรายวันขั้นต้น แล้วก็ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทแล้วนะคะ เขาก็จะทำอย่างเนี้ยทุกๆวันด้วยการดำเนินงานที่คล้ายๆกัน จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาปิดงวดบัญชี ก็จะมีการสรุปผลนะคะ การสรุปผลก็จะได้งบการเงินขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 3 ก็คือการจัดทำงบการเงิน งบการเงินก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย 5 ประเภทนะคะ 3.1 คืองบทดลอง งบทดลองเป็นงบที่สรุปยอดคงเหลือจากบัญชีแยกประเภททั้งหมด เอามาสรุปเพื่อหาความถูกต้อง การทำงบทดลองเป็นการทำใช้เฉพาะภายในฝ่ายบัญชีของกิจการเท่านั้น ผู้ใช้ไม่มีโอกาสได้เห็นงบทดลองนี้นะคะ เมื่องบทดลองถูกต้องแล้ว ฝ่ายบัญชีก็จะจัดทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ก็คือเอายอดคงเหลือของรายได้และค่าใช้จ่ายจากงบทดลองมาเปรียบเทียบเพื่อแสดงว่าการดำเนินงานในงวดบัญชีที่ผ่านมานี้มีกำไรหรือขาดทุนจากการดำเนินงานเท่าไหร่นะคะ จากนั้นจึงจะทำงบที่ 3 เรียกว่างบแสดงฐานะการเงิน อันนี้เป็นการนำยอดคงเหลือของรายการสินทรัพย์หนี้สินและก็ส่วนของเจ้าของจากงบทดลองมาแสดง ถัดมาจะมาทำงบที่ 4 นะคะ งบกระแสเงินสด อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่ากิจการมีการหมุนเวียนของเงินสดรับจ่ายในกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างไร และงบสุดท้ายนะคะ 3.5 ก็คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ ก็เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทุนเรือนหุ้น กำไรสะสม แล้วก็เงินปันผลที่จ่ายไป